กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้วนะครับผมก็เป็นแนวตั้งนะปรับแนวนอนได้นะฮะ ก็เป็น store ไทยล่าสุดนะงานดีมาแล้ว ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำแล้ว Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesaro Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะอีกเยอะแยะมากมายที่ร้านเรารับเติมมาดูที่เพจหลักของเราได้นะครับว่ารับเติมเกมอะไรบ้างก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะรับเติมทุกแพ็คสำหรับเจอร์นี่นะฮะเติมได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คกลางแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คเด้งแพ็คต่างๆนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม เนี่ย ก็ขยายสุดได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าปุ่มก็จะ ไกลไปหน่อยนะ แยกซ้ายขวาเลยนะผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นเกมดีนะฮะก็จะมี เหล่าฮีโร่คล้ายๆเหล่าฮีโร่ดังๆหลายหลายตัวอยู่นะ ก็เดาๆเอาแล้วกันว่าคล้ายตัวไหนบ้าง อันนี้ก็ คล้ายอะไร เหมือน X-Men ไหมคล้ายๆนะ นี่ก็แจกตัวนี้มานะผมก็เอาไปใช้ก่อน ก็ store ไทยครับล่าสุดเลยนะฮะ ใครอยากลองก็จัดไป วันนี้เกมใหม่เปิดเยอะมากนะ นี่ อันนี้ก็จะเหมือนเจไดนะครับผม ดาบเลเซอร์ อันนี้ก็เหมือน อะไรนะ X-Men นะฮะ Storm นะฮะ ตัวนี้ปั้นได้เลยนะผมว่า เพราะว่ารู้สึกมันจะตี กว้างนะฮะ damage กว้าง ไอ้แรคคูนนี่ Guardian หรือเปล่า <coughs> นั่นไง I am good อยู่นั่นไงครับผม ตัวต้นไม้ ที่ในหนังมันชอบพูดว่า I am good นี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเวลาทางช่องลงเกมใหม่ก็ จะได้ รู้แจ้งเตือนท่านเลยนะครับผม ท่านก็ดูเอาว่าน่าสนใจไหม ถ้าสนใจก็โหลดนะฮะ ผมก็ป้ายยาทุกวันนะฮะไม่ต้องห่วงสำหรับเกมใหม่สาย ขี้เบื่อได้เล่นเกมใหม่ๆทุกวันนะฮะ ไม่ใหม่ก็เก่านะฮะไม่เวอร์ชันใหม่ก็ store ใหม่ นี่ปล่อยให้มันต่อสู้เองอัตโนมัติไปเลยนะฮะ นี่ตัวใหม่นะฮะเหมือน Guardian หัวทองอ่ะ เหมือนไหม <laughs> แต่มือไม่เหมือนนะ <laughs> มือไม่เหมือนนะ ก็เหมือนหลายเวอร์ชันหลายนี่ครับหลายฮีโร่นะครับ เดาๆไปต่างๆนานานะฮะ ถือว่าเป็นจัดทีม ภาพสวยอยู่นะฮะ อันนี้อีเวนต์อ้าวกดไม่ได้เหรอ กดปุ่มขวาไม่ได้แฮะ มันยังสู้อยู่ไง กดได้ครับตะกี้มันสู้อยู่นี่รับไปเลย 1,000 เพชร โห วันที่2แจกอันนี้อีกนะ ดีเว้ย วันสุดท้ายแจกตัวอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นตัวเทพอยู่นะ โอ้โหมาถึงก็แจก 1,000 เลยนะ ยังไม่มีโค้ดแจกนะครับเดี๋ยวถ้าโค้ดแจกจะมาปักหมุดไว้ให้นะ หรือว่าไว้ใต้คลิป อันนี้ก็เป็นเม้นต์ Facebook เฉยๆนะครับนี่ ก็ลองเข้าไปรับดูนะ คอมเมนต์ได้ของไป อ่ะเดี๋ยวผมขออัพตัวนี้นำหน่อยนะเผ่ามนุษย์ในนี้ เอาสัก skill เปิดเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ้าวอันนี้กดไม่ได้ ก็ อันนี้ก็เป็นเผ่า เครื่องจักรนะครับ มี buff เผ่าด้วยนะอันนี้ก็สู้ต่อนะ ตอนนี้น่าจะไวขึ้นแล้วเพราะว่าตัวตีหมู่นะ ตัวปล่อยสายฟ้า น่าจะแรงแล้วไปเยี่ยงนะหายเลยครับผม ง่ายๆ แต่ว่าแท้งเราต้องอัพไว้ด้วยนะผมว่าเพราะมัน สตันได้นะครับ พอไปเรื่อยๆครับก็ต้องมีกล่อง AFK แล้วก็ มีน้ำยา EFP ให้นะครับ ยิงผ่านก็จะได้เยอะตอนนี้ก็ ผมกำลังหาคูณ2อยู่นะนี่ ต้องด่าน2-16นะคูณ2จะเปิด นี่บรรยากาศภาพโอเคเลยนะ ฉากแข็งๆหน่อยนะแต่ว่าก็ได้ feel ของหอไอเฟลนะ <laughs> ก็น่าเล่นอยู่นะแนวลายเส้นการ์ตูนนะ เหล่าฮีโร่ ทั้งหลายนะ เฮ้ย เราตายว่ะ อ๋อนี่ไงมันให้เราตายเพราะว่าจะได้ไปรับกล่อง AFK นะมันสอนนะนี่ เขาแนะนำให้อัพแท้งนำก่อนนะ มานี่ใส่วุธด้วย อ่ะสู้ต่อครับผม ก็ยังไม่จบนะด่าน 1-8 อยู่นะฮะ ตอนนี้เราก็ยืนได้แล้วครับแทง ก็รอพวกแถวหลังยิงแล้วกัน โอเค แลกคูณนี่ต้องเปลี่ยนนะ หนึ่งไม่เท่สองก็ไม่ได้อัพเวลนะฮะนี่ แลกคูณต้องเปลี่ยนนะอันนี้อยู่หน้า มีเหมือนดราก้อนบอลด้วยดู เรียนแบบตัวละครหลายหลายหลายเรื่องอยู่นะ ตัวละครเรียนแบบหลายเรื่องอยู่นะ แต่ก็เรียนแบบไม่ให้คล้ายมากนะ นี่ครับ อันนี้ก็คล้ายๆขวานี่ก็คล้ายๆพ่อจีจี้นะ ไปเยี่ยง นี่รวมเหล่าฮีโร่ไว้เยอะแยะมากมายนะก็น่าสนใจนะน่าเล่นเพลินๆดี LD Player บังคับแนวนอนนะครับเนี่ยได้ขนาดนี้ โอ้โหมีหลายด่านมากนะ ตอนนี้อยากเปิดกระชาแล้วไม่ใช่อะไรนะบัฟเผาอยู่ซ้ายมือนะตรงนี้ ATK 10 กับ HP 10 นะก็มีแสงมืดด้วยนะ เดี๋ยวอัพก่อนนะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว สัก20โอไม่ได้นะ มีระบบกิลด้วยนะแต่ว่าระบบหาของยังไม่เปิดนะ Adventure เอาละครับเจอบอสแล้วนะโอ้โหมันต้องอย่างนี้นะฮะ บอสตัวใหญ่ๆอย่างนี้ได้ feel บอสตัวแรกก็มังกร3หัวนะไม่ยาก 1-12 ปล่อยจรวด ปล่อยจรวดเร็วแสงเนี่ยข้ามทวีปมา ก็ไม่ได้กินเรานะก็จบด่านนี้รู้สึกจะได้ของเยอะมาก นี่ฮะไปด่าน2แล้วก็เดี๋ยวจะกด skip ข้ามได้ก็ประมาณ 2-10 เนาะ นี่ครับจบด่าน1ครับเปิดกระชานะครับฟรี น่าจะเป็นตัวแจกนะผมว่า อุ้ย อย่าบอกนะตัวสูงสุดคือตัวม่วงโคตรเท่นะอันนี้ เหมือนไหมเหมือนวันพังแมนนะ เรียนแบบคล้ายๆนะแต่ว่าดัดแปลงนะ ดัดแปลงเป็นแบบไอ้นั้นวันพังแมนเป็นปืนนะอันนี้เป็นแบบ คล้ายๆกันนะอันนี้ก็ อัพขอบฟรีนะฮะ วันที่2ก็แจกตัวนี้น่าจะต้องใช้แรกๆไปก่อนนะฮะ มาดูตัวใหม่ครับ จะเป็นยังไง แลกคูณออกไปนะครับผม เอาผู้เท้าเต่ามายังฮากว่านะฮะ นี่ ตัวใหม่ก็เป็น มือนะฮะมือดาบสองดาบนะฮะ จะได้เห็นท่าไม่ตายไหม ไม่ได้เห็นนะฮะ <laughs> จีนอต คล้ายจีนอตมากนะฮะ ก็ลองเล่นดูนะครับผม สโตร์ไทยงานดีภาพสวยแล้วก็เลียนแบบเหล่าฮีโร่ต่างๆมากมายนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม